ท้าชนผู้ว่าเมืองสุพรรณบนเวทีแต่นึกจะขอโทษทีกลับขอโทษแค่บนเฟซบุ๊ก
ขึ้นมาสิผู้ว่าขึ้นมาบนเวทีเนี่ยมาเลย มันอยู่เปล่ามันอยู่เปล่า เฮ้ยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น มาขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิ
แอ๊ดคาราบาวยันสำนึกผิดหมิ่นผู้ว่าสุพรรณ แต่เมื่อผู้ว่าสุพรรณบุรีพ่อเมืองไม่ยอมงานนี้แอ๊ดคาราบาวงานงอกพ่อเมืองขุนแผนสั่งนิติกรได้รวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งตำรวจสภ.สองพี่น้องดำเนินคดีหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานด้วยการโฆษณาแม้อีกฝ่ายจะออกมาขอโทษแล้วผู้ว่าสุพรรณบุรีคู่กรณีแจ้งเหตุผลระบุส่วนตัวไม่ติดใจเอาความเพราะไม่เคยมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจต่อกันแต่ต้องการสร้างบรรทัดฐานทางสังคมจากกรณีที่เกิดขึ้นอาจทำให้นายยืนยง โอภากุลหรือแอ๊ดคาราบาวได้เข้าใจจึงได้โพสต์เฟซบุ๊กในคาราบาว Official บอกว่าได้ใช้วาจาลบหลู่ดูหมิ่นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีจากบนเวทีต่อหน้าผู้คนนับพันเมื่อคืนวันที่ 12 ตุลาคม 2565 ณ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีต่อมาท่านผู้ว่าออกมาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเป็นการเข้าใจผิดกระผมได้ฟังคำอธิบายแล้วรู้สึกสำนึกผิดมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของผมที่ขาดสติไปจึงขอกราบขออภัยท่านผู้ว่าและขอบพระคุณที่กรุณาออกมาชี้แจงความจริงส่วนเรื่องคดีความผมพร้อมอ้าแขนรับความผิดเต็มๆเลยครับขอบพระคุณครับแม้วันนี้การโพสต์จะเรียกท่านผู้ว่าแต่วันนั้นบนเวทีคำว่าท่านไม่มีในขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้รวบรวมหลักฐานและไปที่สภ.สองพี่น้องผู้ว่าราชการสุพรรณบุรีบอกว่าจะไม่ยอมให้ใครมาหมิ่นเกียรติข้าราชการได้ง่ายๆบานปลายใหญ่โตอย่างกรณีนายยืนยง โอภากุลหรือแอ๊ดคาราบาวศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังและเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี 2556 ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตงานวันเกิดกำนันคนดังในตำบลบางเลนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีด่ากราดพาดพิงผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยถ้อยคำไม่สุภาพและโมโหที่ถูกห้ามไม่ให้เล่นคอนเสิร์ตในงานอนุสรณ์ดอนเจดีและกระแสข่าวรายงานว่าครั้งนี้แอ๊ดคาราบาวไม่ได้พูดเป็นครั้งแรกเคยพูดที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีที่กาญจนบุรีด้วยหรือไม่ต่อมานายณัฐภัทร สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีจึงได้อัดคลิปชี้แจงเป็นเรื่องเข้าใจผิดเพราะช่วงนั้นมีสถานการณ์โควิดทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์การกระทำที่ไม่เหมาะสมของนักร้องคนดังจนกระทั่งแอ๊ดคาราบาวได้ออกมาแถลงการสำนึกผิดรับเป็นอารมณ์ชั่ววูบขาดสติกราบขออภัยผู้ว่าพร้อมอ้าแขนรับความผิดดราม่าเรื่องนี้ก็ไม่จบลงง่ายๆเพราะผู้ว่าสุพรรณบุรีได้มอบหมายให้นิติกรเข้าไปดำเนินคดีกับขุนพลเพลงคู่ชีวิตคู่กรณีเมื่อเวลา 9:30 น.ของวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมนายเดชะสิทธิสุดหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับมอบหมายจากนายณัฐภัทร สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการสุพรรณบุรีนำนิติกรชำนาญการเดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกเกียรติชัยเกิดโชคผู้กำกับที่สภ.สองพี่น้องและร้อยตำรวจเอกหญิงอัชรีวุฒิวัฒนาพนักงานสอบสวนสภ.สองพี่น้องเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษตำแหน่งผู้ว่าต้องให้ความสำคัญเพราะมันเป็นตำแหน่งระดับผู้นำจังหวัดมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เรื่องนี้เป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานไม่ใช่การหมิ่นประมาทส่วนตัวเพราะในเรื่องส่วนตัวผมไม่ได้ติดใจอะไร คิดว่าคนเราผิดพลาดกันได้ ไม่มีอะไรต้องโกรธเคืองกัน และการที่แอ๊ดได้ออกมาขอโทษแล้วนั้นผมรับได้ และรู้สึกดีใจ เนื่องจากส่วนตัวไม่มีอะไรขุ่นข้องหมองใจต่อกัน แต่ในส่วนหน้าที่การงานต้องดำเนินการตามกรอบกฎหมาย เพื่อให้เป็นบรรทัดฐานทางสังคมว่าใครจะมาดูหมิ่นเกียรติผู้ว่าราชการจังหวัดง่ายๆ ไม่ได้เด็ดขาด